สวัสดีครับ วันนี้รายการ Miracle of Life นะครับ ก็จะมาถามคำถามของนักศึกษานะครับ ที่ชื่อจิรวดีนะครับ เขามีประสบการณ์ Miracle ในชีวิตของเขานะครับ เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงก็คือแมวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้เขาเล่านะครับว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ กี่ปีแล้วเกิดขึ้นมา
โห หลายปีมากค่ะประมาณตอนนั้นหนูอายุประมาณหกเจ็ดขวบอะค่ะ
หกเจ็ดขวบอ่า
อืม
ที่บ้านเลี้ยงแมว
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วเป็นไงต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างแมวคนในบ้านเป็นไง
ก็ ก็ดีค่ะทุกโรงทุกคนก็คือจะรักจะรักมันมาก
อ่า
ใช่ค่ะเพราะว่าสามตัว
กี่ตัว สามตัว
เป็นแมวที่เก็บมาเลี้ยงด้วยค่ะคือไม่รู้มันพลัดหลงมาจากไหนก็เก็บมาเลี้ยงครอบครัวเก็บมาเลี้ยง
อ่า เก็บมาเลี้ยงเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเดินมาตรงหลังบ้านนะคะ
อ่า
แล้วมันก็แบบไม่ไปไหนมันก็ร้องเสียงดังเหมือนแมวเพิ่งเกิดได้ไม่นานอะค่ะ
อ๋อ เป็นแมวเด็ก
ใช่ลูกแมวใช่
อ่า เขาเอามาปล่อยไว้หลังบ้านเธอดิ
แล้ว ค่ะน่าจะอย่างนั้น <chuckles> แล้วทีนี้ก็หนูก็เลยขอแม่เลี้ยงว่าสงสารมันเห็นมันร้องมันคงหิวอะค่ะ
อ่า อืม
ใช่แล้วก็เริ่มเลี้ยงมันมาก็ผูกพันกันนะคะได้ประมาณปีหนึ่งให้ข้าวให้นมอะไรมันมาตลอดแบบดูแลกันมาตลอดใช่
ปีหนึ่ง อ่า
พอวันหนึ่งก็ปกติหนูก็เอาข้าวมาให้มันกินปกติอะค่ะ แล้วทีนี้ ทุกตัวก็วิ่งมากินหมดเลยยกเว้นตัวหนึ่งก็นอนนิ่งหนูก็คิดว่ามันนอนหลับ
อืม อืม
เออผ่านไปสักแป๊บหนึ่งหนูก็ก็เลยแบบเดินไปใกล้ๆมันก็จับจับตัวมันดูว่าเออให้มันมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักพักก็ เอ้ยทำไมมันถึงไม่ขยับเลยก็เลยเริ่มเขย่าเขย่าตัวมันแรงๆขึ้นว่าเฮ้ยทำไมมันถึงไม่ทำไมมันถึงไม่ขยับตัวเลยอ่ะหนูก็แบบตกใจรีบวิ่งไปตามพ่อกับแม่มาดูว่ามันเป็นอะไรทำไมมันถึงนิ่งไปอย่างนี้
อืม อืม
อืมพอพ่อกับแม่มาดูก็แบบมันไม่หายใจแล้ว
ดูเลยว่ามันไม่หายใจเลย
ก็คือแบบมาลองไอ้นี่ตรงจมูกมันดูอะค่ะใช่ก็แบบว่าเออมันไม่หายใจแล้ว
อืม อืม
อืมแล้วทีนี้พ่อกับแม่ก็พยายามแบบเขย่าตัวแบบพยายามแบบทำหลายๆทางมันก็ไม่ได้อะค่ะอืม
อืม ไม่ตื่น
มันไม่ตื่นอืมแล้วทีนี้
อืม
ก็ ก็ทีนี้ก็แบบพ่อกับแม่ก็เหมือนแบบมาปลอบว่าเออไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวมันก็ฟื้นมาเนี่ยเหมือนมันแค่นอนหลับไปแต่ที่จริงคือที่จริงพ่อกับแม่ก็แบบรู้แล้วว่ามันไม่หายใจเออว่ามันไม่หายใจมันก็คงตายไปแล้วแหละแต่ก็มาปลอบหนูอะไรเงี้ยหนูก็นั่งร้องไห้แบบเออแบบรักมันน่ะตั้งชื่อตั้งอะไรให้มันแบบเสร็จสรรพอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อ่า
เออแล้วทีนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง แม่ก็แบบเหมือนนึกอะไรออกแม่ก็รีบลุกไปเลยลุกเดินไปหามันแล้วก็ไปเป่า เป่าที่หูมันก็แม่ทำอะไรอ่ะแม่ก็บอกว่าแม่ดูรายการอะไรมาก็ไม่รู้จำไม่ได้อ่ะพอดี
อืม
เขาบอกเนี่ยเขาพูดเรื่องสัตว์เลี้ยงแล้วเขาก็เลยบอกมาบอกวิธีมาแต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะก็ลองดู
ไอการเป่าหูเนี่ย ผมเคยรู้มานะว่าแมวมันไม่ชอบ
อืม อืม อืม
คือแมวที่มันชอบชอบเรามันเชื่องกับเราเนี่ยถ้าเราอยู่ๆเราไปเป่าหูมันนะ
<chuckles> อืม มันจะรำคาญ
มันจะเดินหนี มันจะเดินหนีไปเลยพักหนึ่งแล้วถึงจะ
อืม <chuckles>
กลับอารมณ์ใหม่ครั้งหนึ่ง
ใช่
อ่าแล้วยังไง
ใช่พอแม่ไปเป่าเป่าประมาณแบบแรงๆเลยสี่ห้าครั้งอยู่ดีมันก็ลืมตามาค่ะ
โห อ๋อ
เออมันก็ลืมตามาหนูก็แบบ คือมันเหมือนแบบเอ้ยทำไมอยู่ดีๆมันลืมตาขึ้นมามันเหมือนแบบเหมือนหมดความหวังไปแล้วอะค่ะ
เออ
เออแต่อยู่ดีๆมันก็ลืมตาขึ้นมามันก็กระดุกกระดิกก็แบบเออทุกคนก็แบบดีใจว่าแบบเออเนี่ยเห็นไหมแม่บอกแล้วเนี่ยว่าเออแบบเดี๋ยวมันก็ต้องฟื้นมาเห็นไหมมันก็ฟื้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อืม อืม แล้วหลังจากที่เรารู้ว่ามันไม่หายใจอะ
อืม
ระยะเวลา ผ่านไปเท่าไหร่เราถึงเป่าหูแล้วมันตื่น
หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงที่มันยังทำตัวแข็งๆอยู่
ใช่
ที่เราคิดว่ามันน่าจะตายแล้วแต่ว่าเราไปเป่าหูมัน
ใช่
หลายที่อยู่
หลายทีสี่ห้าที
เออมันก็คงรำคาญก็เลยตื่นขึ้นมาดีกว่านะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็คือตัวอย่าง miracle นะครับของสัตว์เลี้ยงที่บ้านนะครับเขาเลี้ยงแมวตอนนี้ผมก็ กำลังจะมีแมวมาเลี้ยงที่บ้านด้วยหนึ่งตัวก็ไปหาซื้อแมวมา
ชื่ออะไรคะ
เออชื่อมาเฟีย
อ๋อให้คล้องกับชื่อด้วย
<laughs> เออ ผมไปซื้อเอ้ยแล้วตอนนี้ที่บ้านเธอยังเลี้ยงมันอยู่ปะแมว
โอ้ยหนูย้ายบ้านค่ะก็เลยแบบว่าก็คือเอามันมาด้วยไม่ได้ก็ฝากย่าแถวนั้นเลี้ยงให้อะค่ะ
ก็ไม่มีแล้ว ไปวางไว้หลังบ้านเขาอีก
ไม่ได้วางไว้หลังบ้านนี่ญาติตัวเองก็คือแบบมันเอามาด้วยไม่ได้เพราะว่าย้ายแบบย้ายมาจากอำเภอหนึ่งไปอำเภอหนึ่งเลยอะค่ะก็เลยแบบว่ามันมาไม่ได้
อ๋อ <laughs> โอเค
<laughs> ย้ายมาแต่ของ <laughs>
โอเคฮะนี่ก็คือเรื่องราว miracle ของสัตว์เลี้ยงนะครับ